โอ้ โอ้โอ้ตายตายตายโอ้ยโอ้โอ้ โอ้เกือบเกือบเกือบโอ้ถนนบดี ถนนบดี เกือบปีนเกือบปีนว่างั้น โอ้โห นี่ครับมาโผล่ตรงโลตัสนี่ครับโลตัสตรงนี้ ซึ่งจะมาออกบน ถนนมิตรภาพ โชคชัยเดชอุดมทางหลวงหมายเลขสองสี่นะครับ ตรงไปก็เข้ากรุงเทพ ไปโคราชเนี่ยครับตรงดิ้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 งนะครับไปพูดแล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮา วันนี้จะพาท่านผู้ชม ขับรถขับรถกินลมชมวิวเข้า อำเภอนางรองออกจากอำเภอโนนดินแดงตอนนี้ผมออกจากปั๊มปตทโนนดินแดง หลายท่านรู้จักดีในปั๊มเนี่ยทำไมไม่ต่อแถวกันออกแล้วครับลูกเพ่ ใจฮ้อนเหลือเกินเนาะ ออกปุ๊บรถเยอะไหมอ๋อมีรถขึ้นมาอยู่ การจราจรวันนี้ก็ คงไม่ติดขัดและหนาแน่นเหมือนช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมานะท่านผู้ชมผมว่า เราจะมุ่งหน้าไปยังอำเภอนางรอง ซึ่ง เป้าหมายของเรา คือขับรถ ดูบรรยากาศ แล้วก็เดี๋ยวจะพา ขับรถไปทางลัดลัดทางลัดลัดไปไหนเราไม่รู้เดี๋ยวไปเบิ้ง มาถึงหน้าสี่แยกเนี่ยเอ้ยสี่แยกสามแยก สามแยกโนนดินแดง ก็คือข้างหน้าเป็นสามแยกส้มปล่อย ตรงไปก็อำเภอละหานทรายกำลังทำถนนอยู่เป็นถนนสี่เลน เราเลี้ยวซ้ายออกมาซึ่งมุ่งหน้าไปยัง อำเภอปะคำบนทางหลวงหมายเลขสามสี่แปด จากนี้ไปปะคำ สิบสี่กิโล เฮ้ยข้างหน้าเขาเลี้ยวหรือเปล่าอ๋อมันเป็น ไฟสะท้อนกับแสงแดดมันก็ดูเหมือนเขาจะเลี้ยว แสงเลยด้วยว่าข้างหน้าเป็นรถอะไรไม่รู้ รถหกล้อ บรรยากาศก็ ร้อนอากาศร้อนนะท่านผู้ชมข้างนอกอากาศร้อน ผิวถนนก็อย่างที่หลายท่านเคยผ่านไปผ่านมาไม่ไม่ค่อยเรียบดีสักเท่าไหร่ ใครที่ยังไม่เคยมาก็ประมาณนี้นะครับกลางคืนระมัดระวังนะครับถนนสายนี้ ปกติตรงอย่างเดียววันนี้เดี๋ยวเราพา เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวานะฮะ ข้างหน้า ทาง เลี่ยงเมืองเลี่ยงหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าเดี๋ยวจะพาไป บนทางหลวงชนบทหมายเลข สามศูนย์หกเก้านี่ข้างหน้าข้างหน้าโอ้รถเยอะนะวันนี้ นี่ครับ แถวบ้านเฮาเขาก็เอิ้น คลองน้ำ นะครับเลี้ยวไปทางนี้แหละตามคลองน้ำ ไปรถ เฮ้ยเฮ้ยเป็ดน้อย ออกมาตากแดดบ่หลบรถเลยเหรอลูกพี่ หลบให้ได้วะ <laughs> แน่นอนอีหลีวะเคยเห็นแต่หมานอนขวางถนนเป็ดยืนขวางถนนบ่หลบรถ นี่ ด้านซ้ายมือก็เป็นคลอง คลองส่งน้ำมาจากเขื่อนลำนางรอง เนี่ยบรรยากาศก็จะประมาณนี้ถ้าเกิดเรามาจากโนนดินแดงจะไปนางรองหลายท่านนะครับ หลายท่านจะขับรถผ่านถนนสายนี้เฮ็ดอย่างนั้น เนี่ยของน้ำลังลังคนเขาก็หาปูหาปลา นี่กำลังจะเฮ็ดนาหน้าปัง โนนดินแดงเรามีเขื่อนนะครับก็มีน้ำทำนาตลอดปี แต่บางเทียน้ำก็จะเมิดไปก่อนอย่างสินะ บรรยากาศ ขับรถชมวิวไปเรื่อยๆ โล่งๆเลยครับโล่งๆเลย โอ้ โอ้โอ้ตายตายตายเฮ้ยโอ้โอ้ โอ้เกือบเกือบเกือบโอ้ถนนบดี ถนนบดี เกือบปีนเกือบปีนว่างั้น โอ้โห นึกว่าแต่ถนนดีผู้ใดผ่านไปผ่านมาระมัดระวังเด้อถนนสายนี้ครับกลางเว้นดีกลางคืนก็ดีขนาดผมรู้ถนนผมยังลืมเลยว่าถนนตรงนี้มันห่าง <laughs> ระมัดระวังครับอันตรายแห้งว่างหันนี่โอ้ถ้ามีรถสวนมา ขามเลนไปเลย โอ้โห ต้องบอกว่าใครที่มาบนถนนที่นี่ รถแต่งนะฮะ แต่งล้อลงลงหลาลงหลางมันนะลงยางใส่ล้อยางแบบแก้มเตี้ยอย่างเงี้ย กะระมัดระวัง เหมือนเมื่อสักครู่นี่ผมก็ ใส่ล้อขอบสิบเจ็ดอย่างแก้มเตี้ยกันโบแมนดุ้งเรียบร้อยแล้วบ่ ถนนบ้านนอกบ้านนาเราก็จะประมาณนี้แหละครับ แต่ก็ไม่ค่อยมีรถสัญจร <laughs> มันคือพังเร็วแท้ <laughs> ผิวถนนบ่ค่อยดีเท่าใดเด้อพี่น้องเด้อครับกะระมัดระวังกลางคืนนี่ ห้ามจวดเลยล่ะกลางคืนนี่ให้มาแบบ ยอมๆมาคือ คือจอบมานะครับผมทั้งจะ บ่เกิดอุบัติเหตุ นี่ โอ้โหเรารถเก๋งนะเนี่ย ตายตายตายไปหมดหรือยัง หรือว่ามีอยู่แค่นี้หมดหรือยังนี่อาจจะหมดแล้วมั้ง เฮ้ยเฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดยังบ่หมดยังบ่หมดอีกแล้ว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 โอ้ โอ้ยดิสามารถดิ บินตกข้างทางลงคลองได้เลยเด้อนี่ โอ้ใจเย็นใจเย็น เขาก็คิดว่าถนน <laughs> ทางไปทงไปหน้ามันก็จะบ่มุนบัดนี้เนาะโอ้ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ ขับขี่ปลอดภัยจริงๆแล้วถนนเส้นนี้คนก็ไม่ค่อยได้ใช้งานกันหรอก จะใช้หลีกเลี่ยงช่วงเทศกาลได้อยู่ที่นี่ก็คือถ้าเข้าประคำ มันจะไปโผล่ตรงไหนเดี๋ยวเราจะพาไปดู เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งว่าจะไปโผล่ตรงไหนไปนางรองสิ มาจากเขาช่องโตโกผ่านโนนดินแดงแล้วผ่านมุมนี้มามันจะไปผ่านตรงไหนลูกพี่ใส่สักกลางถนนเลย อ่าลูกพี่หรือผู้สาวล่ะเพิ่นหูบอกว่ามีรถแล่นน้ำกลนอยู่เนี่ยเอ้าใครแตกได้ เพิ่นรถบ่มีกระจกหลังนะกระจกมองข้างหลังนะเพิ่นบ่มี ผมบ่บีบแต่ถ้าบีบแต่เพิ่นสิตกใจเสะเดิดตกข้างคลอง โอ้ไม่ไง ขับรถ เป็นกะปกตินะครับเพราะว่า ถนนสายนี้ก็จะไม่ค่อยมีรถสัญจร ส่วนส่วนหลายก็จะเป็นทางรถไปให้ไปหน้า แต่ก็จะมีบ้างคนที่พอจะรู้ทางจะ ไป เอไปนางรองนะจะผ่านถนนสายนี้ แนะนำใช้ช่วงช่วงเทศกาลได้นะครับเพราะว่าเลี่ยงการจราจรรถติดบางช่วงบางตอนแค่นั้นแหละ แต่ก็ไม่ ไม่ได้ ถนนไม่ค่อยดีอย่างเมื่อสักครู่แต่ก็ประมาณนั้นแหละมั้ง มาถึงมุมนี้ มันต้องเลี้ยวเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายตรงเนี้ยตรงข้ามคลองไปอีกเลนหนึ่ง ถ้าตรงไปก็จะไปโผล่ที่ถนนไอ้นี่ถนนละหารทรายสุขสำราญละหารทรายประคำครับ แล้วก็ซอกแซกซอกแซก ประมาณนี้ ขับรถชมวิว ซ้ายทำไมรถสิบล้อเยอะนะตรงนี้นะเป็นอู่ซ่อมรถแทนแน่นอนนี่รถสิบล้อห่างๆมันสิหลาย นี่เราก็ขึ้นมาอีกถนนเส้นหนึ่งมันจะวิ่งคู่กันครับ วิ่งคู่กันเราเปลี่ยนจากเลนนี้มาอยู่ฝั่งนี้ถนนเส้นนี้ ผู้ใดผ่านมา บริเวณนี้ยามกลางค่ำกลางคืนก็จะสีเปลี่ยวๆบ่มีบ้านคนนะครับ ซ้ายขวานี่ต้นไม้ป่าไม้ล้วนๆเลยครับไม่มีบ้านคน อาจจะเปลี่ยวๆสักหน่อย นี่ โผล่ถนนตรงนี้แล้วนะ ถนนที่ผมบอกเมื่อสักครู่ว่า ละหารทรายประคำ เราตะเลิดไปอีกเป็นสี่แยกเห็นไหมเป็นสี่แยก นี่ เออเบรกเบรกเบรกเราจะตรงครับ เราจะตรงถ้าซ้ายมือนี่ไปโคราช ขวามือนี่ไปละหารทรายหรือไปบ้านกวดประโคนชัย ไปเข้าพนมรุ้งได้ เราตรงเข้าตรงเขาจะเข้านางรอง ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปเมื่อสักครู่ก็จะไปถึงสี่แยกสุขสำราญนะของประคำนะสี่แยกประคำ อันนี้เราก็ไม่ไม่ไม่ผ่านสี่แยกตรงนั้นเรา เราวิ่งคู่กันกับถนนหลักซึ่งเป็นถนนใหญ่ ทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดแต่ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนคูทางไปทุ่งไปหน้านั่นแหละครับผม ว้าว นี่รถพ่วง ถนนสายนี้มีรถพ่วงนะครับรถพ่วงข้าง <laughs> สามารถใช้เป็น ถนนที่เลี่ยงรถติดได้ในช่วงเทศกาลท่านผู้ชมถนนสายนี้ มันก็จะวิ่งคู่กับ ถนนหลักของ โนนดินแดงประคำหรือโนนดินแดงนางรองนั่นแหละครับ มาโผล่ตรงไหน ไปโผล่ตรง ตรงประคำนี่แหละ ก็จะไปโผล่ตรง ที่เขาทำเริ่มเป็นถนนสี่เลนเลย ไม่ผ่านเมืองประคำนะครับแต่จะผ่านเทศบาลเทศคือที่ที่ทำการเทศบาล สำนักงานเขาเรียกอะไรวะ แล้วก็ผ่านหน้าอำเภอผ่านโอ้ผ่านหลายหน่วยงานอยู่ตรงนี้ วิ่งมาเรื่อยสี่แยกตรงนี้เมื่อก่อนถนนเส้นเนี้ยท่านผู้ชมจะใช้กันเยอะเพราะว่าเลี่ยง นี่เทศบาลตำบลประคำอยู่เนี่ยเราก็จะผ่านตรงเนี้ยตรงไปก็จะไปตรงไปจนถึงถนนไม่ค่อยดีนี่ขวามือเนี่ยเป็น อ่าอำเภอที่ว่าการอำเภอ ดูถนน ก็นางรองเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายก็จะเข้าในหมู่บ้านคนเราก็ไม่เลี้ยวแล้วตรงไปเพราะนู่นเห็นละเห็นถนนใหญ่แล้ว อึบอึบ เมื่อก่อนถนนตรงนี้นะโหยับเยินใช้ เลี่ยง การก่อสร้างถนนในเมืองเทศเอ่อในเมืองประคำนั่นแหละ เละตุ้มเป๊ะตอนนี้ก็ยังเละคือเก่า เพิ่นก็ยังเอาหินหินคุกบ่มามาเท โอ้โหรอแม็กคอย นะประชาสัมพันธ์ใครที่ ขับ ผ่านถนนสายนี้ <laughs> รถโหลดเตี้ยหรือรถที่เฮ็ดไอ้นี่ก็บ่แนะนำนะครับล้อล้อแต่ง ว่าสั่นเกิด โอ้นี่มุมเนี้ยครับมาออกโผล่ตรงมุมตรงเนี้ยของถนน ประคำนางรองเนี่ยครับ เพิ่นก็เอาหยังมาวางไว้เป็นสีส้มๆญาติรถเพิ่นเตลิดวะ เนี่ยถ้าเราตรงดิ้งๆไปนี่ก็ไปกับโนนดินแดงคือเก่าถนนหลักที่เราใช้กันนั่นแหละ เดี๋ยวเราไปกลับรถนี่ ขึ้นถนนใหญ่แล้ว เพิ่นเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้หรือว่าเพิ่นจิกลับรถเนี่ยเอ้าคันนี้ เหมือนเปิดไฟเลี้ยวอุ้มหมวกกันน็อก <laughs> นี่เรากลับรถตรงนี้พอขึ้นถนนใหญ่ปุ๊บหาจุดกลับรถแล้วก็ กลับ ปั๊บปั๊บ ปั๊บโอ้โอ้ เพิ่นเห็นอย่างตรงนี้ <laughs> โอ้ยเสียวเสียวเสร็จแล้วเราก็วิ่งตรงอย่างเดียวเข้านางรอง อยู่บนทางหลวงหมายเลข สามสี่แปดเป็นถนนสี่เลนนะครับ เรามาโผล่ตรงถนนสี่เลนเลยครับท่านผู้ชม โค้งนี่แบบโอ้โหโค้ง โค้งเหมือนสนามแข่งรถเลย ไม่แนะนำให้แข่งนะครับ ผู้สาวบ่ผู้สาวบ่ โอ้ยใส่หมวกกันน็อกได้เด้อผู้สาวเด้อ ก็เป็นอีกหนึ่งถนนที่ผมว่าสวยงาม แล้วก็ เรียบดีกลางคืนก็มีไฟส่องตลอด แต่มันเป็นบางช่วงบางตอนนะแต่เป็นช่วงยาวๆมาถึงข้างหน้าเนี้ย พอถึงข้างหน้านี้เดี๋ยวก็เข้าเขตพื้นที่ <laughs> มหาโหดถนนรถ ที่ขรุขระหน่อย ก็ระมัดระวัง ปึ๊บปึ๊บนี่ สังเกตเลยเวลาข้ามเขตมาก็จะบุ๊ฟ เป็นละเป็น อ่าลูกเนินลูกหลุม ใครที่ไม่ชินทางก็ก็ระมัดระวัง ถึงแม้ว่าจะเป็นสี่เลน แต่บางช่วงบางตอนผิวถนนมันก็ไม่ดีแนะนำเพื่อนๆที่ใช้รถใช้ถนน ท่านผู้ชมอยากเห็นผมทำคลิปอะไรรีวิวที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ก็จะไปตามคำขอเลย อีกหลายคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาพี่ตรงนั้นมุมนี้ถนนตรงนั้นได้เลยนะฮะ ค่อยๆทำให้ชมเรื่อยๆ กับบรรยากาศ อ่าตอนนี้เป็นถนนจากอำเภอโนนดินแดงมุ่งหน้ามายังอำเภอนางรอง ถนนก็ดีในระดับหนึ่ง มันจะกลับรถรถนี่อย่างน้อยเนี่ย ข้างหน้ารู้สึกจะเป็นรถหกล้อขนดินเพิ่นจะพึ่งออกมาเด้ออย่าพึ่งออกมาเด้อ เออรถตู้รุ่นนี้ก็เข้าท่าดีฮะ เอามาไว้ขับทำคลิปรีวิวถนนคือจะดีเนาะ ผมชอบมุมรถตู้มากกว่า เพราะว่าถ้าเรานั่งขับรถตู้แล้วมุมกล้องอ่ะมันจะเห็นถนนแบบกว้างมาก คือจะเห็นบรรยากาศถนนเยอะกว่ารถเก๋งหลายๆรุ่น หรือรถกระบะแทบจะทุกรุ่น เพราะว่ามุม มุมกล้องไอ้มุมคอนโซลหน้ามันยาวไปเราจะเห็นแต่คอนโซลเราจะเห็นถนนไม่ค่อยชัด หรือว่ายังไงท่านผู้ชมว่าในมุมแบบนี้กับมุมที่เห็นแต่ถนนเลยอันไหนมี มุมมองที่ดีและได้ความรู้สึกอารมณ์ ดูคลิปมากกว่ากัน อารมณ์ในการดูคลิปมันมีอารมณ์ในเบื้องคลิปเรามีอารมณ์ไม่ใช่เลยไม่เกี่ยวเลยกับการทำให้มีอารมณ์ <laughs> ก็คือ การดูคลิปมันเพลินดีในมุมกล้องแบบไหนครับเห็นถนนทั้งหมด หรือว่า เห็นตัวคอนโซลหน้ารถด้วยนะหรือว่าในคอนเทนต์ของมอเตอร์ไซค์เห็น หน้าจอมอเตอร์ไซค์ด้วยกับเห็นถนนด้วยนะอันอันไหน อารมณ์ไหนแบบไหนนะครับคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้ท่านผู้ชม แถวนางรองนี่เขาบ่เห็นหน้ากันบ่หรือว่าจังไหน ไก่ไก่ไก่ข้างหน้ารถขนไก่เนี่ยเลยเราต้องแซงซ้ายเราวิ่งอยู่ร้อยยี่ จริงๆเราจะ ให้เขาหลบให้แล้วเราแซงขวามันมันก็กระเทือน <laughs> ผมว่า เพราะว่าถนนประเทศไทยนะกฎเขากฎเหมือนเหมือนเหมือนมีตั้งไว้แหกยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นผมก็ไม่ได้ว่าตัวผมดีหรอกผมว่าบางครั้งบางทีเราก็วิ่งเลนขวาเพลินอย่างเงี้ยวิ่งไปแต่ลืมดูรถข้างหลังเขาวิ่งมาเร็วกว่าเราวิ่งร้อยยี่ข้างหลังมีวิ่งมาร้อยสี่อย่างเงี้ยนะฮะ เขาก็ต้องแซงซ้ายเหมือนเราแช่ขวาเลยทีนี้ <laughs> ก็ ไม่ว่ากัน ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆถ้าช้าเกินก็ไม่ไหวนะท่านผู้ชมหมายถึงถ้าวิ่งเลนขวาในวิ่งอยู่สัก หกสิบห้าสิบหกสิบแล้ววิ่งอยู่เลนขวาอันนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ เออไม่ไหวไม่ไหวในก็คือมันไม่น่านะครับหกสิบห้าสิบหกสิบนะน่าจะวิ่งเลนซ้ายสุดเพราะตามกฎหมายก็ตามนั้นอ่ะตามที่รู้หรือว่าใครไม่รู้หรือยังไง <laughs> วิ่งเพราะอะไรแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นก็ วิ่งเลนขวาสุดเนี่ย ก็ถนนมันดีอะนะ ถนนมันดีเราเราเรามองหลายๆมุมหนึ่งถนนถ้าเกิดวิ่งเลนซ้ายสุดถนนมันไม่กุงกังกุงกังหรือไม่เละอ่ะผมว่ามันหลายคนก็คงจะวิ่งอะนะ ใช่ไหมท่านผู้ชม ลองออกความเห็นมาดู เนี่ยเหมือนผมวิ่งอยู่เลนซ้ายสุดเนี่ยมันดีแต่เธอมันเป็นลึงกังกุงกังกุงกังกระแทกไปแยกมานี่วิ่งเลนขวาดีกว่า เหมือน อ่าความเร็วที่ทางกฎหมายกำกำจัดประสั้นจำกัดให้เราวิ่งอยู่ที่เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงผมเชื่อว่าหลายท่านไม่มีหรอกถึงมาวิ่งอยู่เก้าสิบนะฮะ ผมว่าเก้าสิบนี่วิ่งวิ่งได้นะวิ่งเรื่อยๆแบบไม่มีธุระอะไรแบบไปเรื่อยๆเก้าสิบแต่เอาเรื่อยๆของหลายๆคนผมว่าถ้ารถเครื่องใหญ่อย่างรถกระบะเงี้ยเครื่อง สามพัน เงี้ยไม่ต้องไปแต่งซิ่งเอาเดิมๆเนี่ยผมว่าไม่มีใครวิ่งอยู่เก้าสิบอะ อย่างน้อยๆร้อยสิบนะฮะอย่างน้อยๆนะร้อยสิบมันผมว่าวิ่งอยู่ที่ร้อยสิบเนี่ยมันอยู่ในเลทที่ผิดพอดีที่ไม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 ่ ไม่ข่มขืนรถจนเกินไปไม่บังคับรถเดี๋ยวผมว่ามันวิ่งพอดีของมัน ร้อยสิบร้อยยี่ยิ่งบนทางด่วนจำกัดไว้ที่ร้อยยี่บางจุดจำกัดไว้ที่แปดสิบเงี้ยโห อ่ะแล้วแต่มุมมองแล้วแต่สถานการณ์ อันนี้ก็คือมุมมองของผมไม่ได้คิดภาพรวมก็ประมาณนั้นเลยครับ ถนนไทยแลนด์ <laughs> โอ้ เขาเขียนนางรองแล้ว ดูบรรยากาศด้วยกันหลังจากเสร็จภารกิจกลับบ้านปีใหม่สงกรานต์ก็ไม่รู้เป็นไง ยิงโควิดมาแบบนี้โอ้โหไม่อยากจะออกไปไหนเลย แต่เราพยายามหลีกเลี่ยงก่อนการออกไปถ่ายคลิปไม่ลงรถไม่ลงไม่ได้ปวดเยี่ยวเยี่ยวในรถก็ไม่ได้อีกต้องลงไปเยี่ยวข้างนอกอะไรก็ต้องระมัดระวัง ใส่ ผ้าปิดจมูกนะครับ เจลแอลกอฮอล์ล้างมืออะไรเงี้ยพกติดตัวตลอด อย่างน้อยๆเราก็มีการป้องกันป้องกันได้สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังดีกว่าเราไม่ป้องกันเลยอะไรแบบเออพี่อะไรยังไงเขาเตรียมตัวเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเป็นละหานทรายท่านผู้ชมหรือเราจะไปบุรีรัมย์เนี่ยเราก็เลี้ยวขวาตรงนี้ฮะเพื่อที่จะอ้อม ไม่อ้อมหรอกเลี่ยงเมืองก็คือไม่เข้าไปเข้ามาในตัวเมืองนางรองเนี้ยแต่ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศ ในอำเภอนางรอง ว่าบรรยากาศประมาณเนี้ยเวลาเนี้ยมันเป็นยังไงเงียบเหงาไหม กับ โควิดกำลังจะมาอีกระลอกหนึ่ง นี่ด้านหลังนี้ก็คือ เอ่อ สถานีตำรวจ เอ้ยไม่ใช่ ตรงนี้น่าจะเป็นที่ว่าการอำเภอนางรองโอ้โหรถติดโน่นนะ ติดยังเราเวลานี่ เราจะเข้าไปติดด้วยไหม เราไม่เข้าอ่ะเราจะออกซ้ายเดี๋ยวสักครู่ให้ผ่านแยกตรงนี้ไปเดี๋ยวเราจะออกซ้าย สามารถบอกโบกรถบ่ มันเป็นแท็กซี่แล้วครับอย่าโบกเด้อ <laughs> น่าจะเอาป้ายแท็กซี่มาติดไว้ปุ๊บว่างอย่างนี้บ่ ผิดผิดกฎผิดกฎหมายไหมผมว่าผิดกฎหมายอยู่หรอก เพราะเราเป็นรถอ่าป้ายดำ รถส่วนบุคคลไม่ใช่รถสาธารณะเขาก็มีมาให้แล้วว่ารถสาธารณะรถส่วนบุคคลเราเลี้ยวตรงนี้ดีกว่าเราจะออกถนนใหญ่นู่นน่ะออกทางหลวงหมายเลขสองสี่แต่ว่าเราจะออกตรงนี้ โอ้ผมเปิดไฟเลี้ยวตะโดดแล้ว แทรกขึ้นมาอบังนี่อบังขายถั่วโอ้เดี๋ยวนี้อบังขายถั่วขี่มอไซค์ขายถั่วสมัยก่อนอบังนี่จะขายถั่วนี่อบังต้อง ขับปั่นจักรยานแต่ก็ปกติทุกคนก็อยากมีการพัฒนาตัวเอง ไม่มีใครไม่อยากร่ำรวยขึ้นก็ต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆจากขี่มอไซค์กลายเป็นขี่รถยนต์ในอนาคตก็ไม่แน่นะก็สู้ๆกันไปครับ มนุษย์ ทุกคนต่างมีเป้าหมายและจุดมุ่งหมาย เหมือนกันนะครับคือความสำเร็จของชีวิต ความสำเร็จของชีวิตคืออยู่แบบไม่ทุกข์อยู่แบบไม่อยู่แบบ มีความสุขนะครับสุขทั้งด้านจิตใจและ สิ่งแวดล้อมรอบข้างนะครับ แอบแอบเรามาแบบนี้ไม่รู้ว่าหลายท่านเคยมาหรือเปล่าแต่ผม ผมมาแบบนี้มันจะมาโผล่ตรงไหน ก็จะมาโผล่ตรงตลาด สายยะม้าเนี่ยด้านซ้ายมือของเราในคือตรงนี้ตลาดสายยะม้า ขายอะไรบ้าง มีอะไรน่ากินบ้างนี่ นี่ตลาดตลาดสดสายยะม้านี่ ศาลศาลเจ้าพ่อหรือศาลอะไรนี่แหละ สวัสดีโอ้ยสาวๆ เห็นสาวว่าไรเลยแอดเนี่ย เออไม่ป้าอย่าเพิ่งขึ้นไปถือรถยนต์เบียดเนี่ย เราก็กล้าแซวได้กล้าพูดได้เขายังโมมีเมีย <laughs> ถ้ามีเมียเราบอกไปสิข้อขาดแท้ นี่ครับมาโผล่ตรงโลตัสนี่ครับโลตัสตรงนี้ ซึ่งจะมาออกบน ถนนมิตรภาพ โชคชัยเดชอุดมทางหลวงหมายเลขสองสี่นะครับ ตรงไปก็เข้ากรุงเทพ ไปโคราชนี่ครับตรงดิ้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 งนะครับไปพูดแล้วครับ นี่คือบรรยากาศที่อำเภอนางรองถึงแล้วถนนมิตรภาพ มิตรภาพ ก็ประมาณนี้ครับผมท่านผู้ชมอยากเห็นผมทำคอนเทนต์อะไรคลิปอะไรสามารถกดไลค์กดแชร์ได้นี่คือบรรยากาศโรงพยาบาล แล้วก็ เออค่อยว่ากันแล้วเดี๋ยวหาร้านกาแฟนั่งชิลก่อนแล้วเดี๋ยว จะทำคอนเทนต์ต่อไม่รู้จะไปไหนกดติดตามไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปที่ผมจะทำต่อจาก คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ โชคดีอยู่ดีไม่แห้งนะพี่น้องเฮ้ยสุขสบายดีสวัสดีครับ